เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือแสดงธรรมเป็นครั้งแรกมีชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งมีใจความสำคัญกล่าวถึงอริยสัจหรือว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คือความลำบากความไม่สบายกายไม่สบายใจด้วยประการต่างๆสมุทัยคือเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์และมรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ การแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ครั้งนั้นเพื่อโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือมีคนฟังอยู่ห้าคนเท่านั้นแหละ นะ เป็นการประกาศศาสนาครั้งแรกในโลกด้วยนะ มีคนฟังห้าคนอัญญาโกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชินะ แล้วสอง เป็นวันที่เกิดพระสงฆ์ เกิด